ทำไมเหรอ ทำไมเอาแต่มองผมล่ะ
ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย คุณก็พูดบ่อยๆว่าต้องชดเชย
ใช่แล้ว ไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้ว ควรจะชดเชยหน่อย
ต่อไปพวกเราอย่าแยกจากกันนานอีกเลยนะ
ได้ จะไม่แยกจากกันนานแล้ว
อาจารย์ ตอนเที่ยงคุณทำกับข้าวไปส่งให้แม่ฉันหน่อยได้ไหมคะ แม่บอกว่ากินข้าวที่โรงพยาบาลจนเบื่อแล้ว อยากกินอาหารที่ทำเอง
ได้สิ คุณน้าอยากกินอะไร
เนื้อเส้นผัดโอซุ่น แล้วก็ผักบุ้ง กระเจี๊ยบ ซุปกระดูกหมูรากบัว
<laughs> นี่คุณน้าอยากกิน หรือว่าร้านราดของเราอยากกินกันแน่
แม่ป่วยไม่ค่อยอยากอาหาร แน่นอนว่าฉันต้องกินเยอะหน่อย ไม่งั้น ไม่เอาซุปก็ได้
แบบนั้นไม่ได้ จะขาดไม่ได้แม้แต่เมนูเดียว แล้วก็จะแถมแอปเปิลลูกใหญ่2 ลูกด้วย เป็นยังไง
คุณพูดเองนะ คำไหนคำนั้น
อืม ทำไมถึงไม่ตั้งใจดูล่ะ เคยดูแล้วเหรอ
อาจารย์
หืม
ทุกครั้งที่ฉันแอบมองคุณ คุณรู้ทุกครั้งเลยเหรอ
ทุกครั้งเลยเหรอ คุณแอบมองผมบ่อยเหรอ
อืม
ทำไมจะต้องแอบมองด้วยล่ะ
ไม่รู้สิ
ก็รู้นิดหน่อยนะ
งั้นตอนนั้นคุณคิดอะไรอยู่เหรอ คิดว่าฉันโง่มากหรือเปล่า
ผมก็คิดว่า ผมจะให้คุณรู้ไม่ได้เด็ดขาดว่าผมรู้ตัวแล้ว งั้นครั้งหน้าไม่แอบดูแล้วจะทำยังไง
จะเลิกดูได้ยังไง อยากดูไปเรื่อยๆต่างหาก เพียงแต่ ไม่อยากดูการ์ตูนแล้ว เต้นรำกับฉัน ดีไหม
เต้นรำเหรอ
Feeling full. I'm staring out the night, buried deep my pain. To the place feeling good don't cost a thing. It's not what I want, I'm not running from. Where your love always been enough for me. Goodbye, my friend. To the laughter and pain we had, saying goodbye to the endless nights and the rain. So long, my friend.
คนจีนเหรอ
Should I know you bring me this way?
ใช่ คุณเป็นคนดี
Saying goodbye
คุณรีบไปเถอะ ฉันไม่อยากลากคุณให้มาตายด้วย
to the place where I call home.
งั้นวันนี้คุณลองดู
ได้
อาจารย์ทำอะไรนะ เขากำลังดูวิวอยู่
ใช่ พวกนายจะลองขึ้นมาดูหน่อยไหม
ฉันไม่มีอารมณ์สุนทรีแบบนาย พวกเราต้องกลับกันแล้ว รีบลงมาเถอะ บอกมาตามตรงเมื่อกี้ดูอะไรอยู่
เส้นทางนี้เมื่อก่อนเคยมา รู้สึกคุ้นตา
มาทำอะไร
ช่วยผู้หญิงคนหนึ่ง
ผมเคยได้ยินซ่งบอกว่า เขากับอาจารย์เจอกันแถวๆนี้ละ ดังนั้นผู้หญิงที่อาจารย์พูดถึงก็คงเป็นซ่งใช่ไหม
ถึงว่าล่ะ อาจารย์เป็นคนที่คิดถึงอดีต เหมือนกับฉัน
คุณจะไม่ปล่อยโอกาสโอ้อวดตัวเองเลยเหรอ
นี่ฉันอวดตัวเองอยู่เหรอ ถ้าฉันไม่คิดถึงอดีตฉันจะอยู่ที่นี่ ได้ ถ้าฉันไม่คิดถึงอดีตฉันจะอยู่ที่ที่สวยงามและน่าหลงไหลแบบนี้เหรอ
เอาละเข้าเรื่องเถอะ อาจารย์กับซ่งเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตั้งแต่วันแรกที่อาจารย์กลับมาคุณไม่ให้ผมพูดเรื่องซ่งต่อหน้าเขา
นายยังเด็กไม่เข้าใจหรอกเลิกงานกลับได้แล้ว
แต่เท่านี้
นั่นมันอะไร
ฉันมีของขวัญจะให้นาย
When the Moonlight glows on you. A soft
ที่นี่ฉันหาได้แค่อันนี้
you dancing in
แต่ฉันลองฟังแล้ว คุณภาพเสียงไม่เลว
moonlight. Touch your face,
เพลงนี้เนี่ย
wave their dreams away.
เพราะมากเลยนะ
Stars fall in space.
ทุกครั้งที่ฉันฝันร้าย หรือว่านอนไม่หลับ
Moving close to me,
ก็จะฟังเพลงนี้
my heart will never believe.
ก็มีประโยชน์อยู่บ้าง ไหนลองฟังดูสิ
So beautiful. This love will never change. Hanging on your side. You are so beautiful, like angel from the stars over in the sky.
ฉันรู้ว่ามันยาก แต่นายต้องยืนหยัดนะ จะต้องดีขึ้นแน่
When the moonlight
อย่ายอมแพ้เด็ดขาดนะ
glows on you, each step is singing
ถ้าแม้แต่พวกเราเองยังยอมแพ้
song of snow in the white.
จะมีใครช่วยพวกเราได้อีก
Light.
iQIYI.